สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่เยลลี่จะมาบอกส่วนผสมของขนมวาฟเฟิลนะคะ ส่วนนี้คือแป้งนุ่มมากนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 1 กิโลค่ะ ตาลทรายนะคะ 400 กรัมนะคะ เทผสมกันลงไปเลย เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงฟู 60 กรัมนะคะ อันนี้เป็นสูตรของแม่เยลลี่เองนะคะ ผงฟูแล้วแต่ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนนะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ คนจนกะว่าน้ำตาลละลายนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า น้ำตาลจะละลายพอดีนะคะ แป้งสูตรนี้ค่ะ คือจะ นุ่มข้ามวันข้ามคืนนะคะ แล้วก็เวลาแช่ในตู้เย็นนะคะ ก็เอาออกมาทำก็ไม่ติดพิมพ์นะคะ เดี๋ยวใครสนใจแป้งสำเร็จนะคะ ก็ คลิกใต้ลิงก์ได้นะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ใต้ลิงก์นะคะ ใครสนใจนะคะ นี้พอน้ำตาลใกล้จะละลายนะคะ แล้วก็ใส่ของเหลวนะคะ ทีนี้ ก็เขี่ยเขี่ยไว้ตรงกลางประมาณนี้นะคะ เขี่ยเขี่ย ก็ ใส่นมลงไปค่ะ 400 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ น้ำคือ ผัดประมาณ 750 ml นะคะ คือ 300 กรัม เอ้ย 300 ml ค่ะ กลิ่นวานิลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ก็จะใช้3ฝานะคะ 3ฝาค่ะ ก็ใช้ไม้ไผ่คนให้เข้ากันก่อนที่เราจะใช้เครื่องตีนะคะ ใครไม่มีเครื่องตีก็สามารถใช้ตะกร้อตีได้นะ แต่ถ้าอยากให้ละเอียด ก็คือใช้เครื่องตีดีกว่าค่ะ อันนี้ที่แม่เยลลี่คนเพราะว่า ไม่ให้ ฝุ่นแป้ง กระจายนะคะ ต้องคนเข้าให้ได้เข้าที่กันก่อนเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วแม่เยลลี่ก็ จะใช้ช้อนเกลี่ย ลงไป หลังจากนั้นเราก็ตีแป้งนะคะ ไปประมาณ5นาทีนะคะ นี่เราก็จับเวลา ไว้นะคะ เลข5แล้วก็สตาร์ทตัวนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เริ่มตีเลยค่ะ ตีจาก แรงเบอร์ 1ก่อนนะคะ ให้แป้งมันเข้าที่กันก่อน พอแป้งเข้าที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มเบอร์แรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเวลาไปนะคะ ตอนนี้อยู่4นาที ตีไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ ใส่พิมพ์ทำขายได้เลยค่ะ แผ่นแป้งที่อยู่ที่ขอบ กระมังนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยลงนะคะ นี่ผ่านไป2 นาทีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถึง5 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น0 0แล้วก็กด stop นะคะ เราก็ตีแป้งไป5 นาทีแล้วนะคะ มาดูเนื้อแป้งกันนะคะ นี่นะคะ จะเหลวขนาดนี้นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งนะคะ ก็นำออกไปทำขายได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ได้แพ็กเกจ บรรจุแป้งมาก็จะ ทำขายนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกจะผสมแป้งเอง ก็สามารถสั่งซื้อกับแม่เยลลี่ได้ค่ะ ติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาเร็วๆนี้ค่ะ แป้งนี้คือบอกได้เลยว่า นุ่มค่ะ นุ่มข้ามวันข้ามคืนได้เลย เอาแช่ในตู้เย็นไว้ แล้วก็ลองเอามากินดู ก็นุ่มเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ฝากกดติดตาม แม่เยลลี่ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ